สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
ฟอร์ดเรนเจอร์ ปี สองพันสิบ นะคะ รถกระบะตัวสูงค่ะ พร้อมลุยนะคะ ตัวสูงจากโรงงานเลยค่ะ รถคันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบ แต่แจ้งจดทะเบียนในปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ วิ่งดีตัวสูงจากโรงงานนะคะ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบ แคปเปิดได้ค่ะ ล้อแม็กขอบ สิบแปด เครื่องเกียร์ปกติค่ะ สีสันดูสวย แอร์เย็น ราคาถูกด้วยนะคะ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ รถพร้อมขับสภาพพร้อมใช้เครื่องยนต์ประหยัดนะคะ สองจุดห้า ท่านใดสนใจรถยนต์คันนี้นะคะ รถอยู่แถวจอหอโคราชนะคะ โทรคุยสอบถามกันก่อนได้ค่ะ อัปเดตสถานะของรถและสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทรคุยตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ อย่าลืมนัดล่วงหน้าด้วยค่ะ เพื่อเดินทางไปชมตัวรถนะคะ แอดมินขอแนะนำเบื้องต้นกันไว้แต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ